ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็คือนะครับหลังจากที่ กระบวนการนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วครับแล้วก็จะเอาข้าวจากหม้อนึ่งตรงนี้ฮะมาดูตรงนี้นะครับนี่คือ อุณหภูมิที่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว เราก็จะเอาข้าวมาเทตรงนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะก็เกลี่ยลักษณะข้าวก็จะมีแตก อย่างนี้นะครับแตก เดี๋ยวเราจะเข็นไปแล้วครับนี่ฮะนี่ฮะ
หอมมากเลยครับ
หอมมากท่านผู้ชมครับหอมมากเลยเนี่ย
ยืนอยู่เฉยๆกินไอโชยออกมา
สุดยอดจริงๆเลยครับนี่กระบวนการในการเอาจากหม้อนึ่ง
อันนี้เทออกเสร็จก็จะคือแดด
เอานึ่งแดด
ไว้ไล่ความชื้น
อ๋อ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับไปแล้วครับนะครับท่านผู้ชมนี่คือข้าวหางงอกไม่ใช่ว่าจะได้กินอะไรง่ายๆออกจากหม้อนึ่งเลย
อันนี้ออกจาก หม้อเตานึ่งเลย นะครับ
หาดูและหากินได้ยากนะครับมีที่นี่ที่เดียวที่ไหนครับ
วารินชำราบ
หรือหากินแบบง่ายๆที่
ตลาดสุขใจเสาร์อาทิตย์ครับ
ตลาดถูกใจ นี่นะครับนี่กระบวนการนะครับเราจะไปดูกันที่อยากรู้อยากกินเข้าไปที่ตลาดถูกใจได้เลยนะครับ วันนี้เราได้ลงมือเข็นข้าวค้างหม้อไปที่
อันนี้เราจะไปดูนะครับกระบวนการ ลงมือ เข็นข้าวหางงอกให้ลูกค้าได้ทาน
ใช่
นะครับ นี่โอ้โห
นะครับ เขาบอกว่ากระบวนการ
เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจากเทเสร็จนะครับ กระบวนการต่อไปเขาไปทำไง
ใช่ใช่นะฮะ
นะครับ
ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เราก็เห็นไป
ตรงนี้หยุดแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตาก เอาตรงนี้ใช่ไหมฮะอันนี้พักนี้ก่อนนะฮะ
ตรงนี้แค่นี้ก่อน
แล้วก็ขยับมา
แต่ผมเห็นพี่คนนู้นเขาทำอะไรไม่รู้ครับเราไปดูนิดหนึ่ง
ทางนี้เลยครับนี่ฮะเขาเรียกว่าเอา
มาทางนี้เลยครับ จบไป
ไม้เกลี่ย
ครับ
เนี่ยนะฮะ
อันนี้เพื่อพึ่ง
เกลี่ยเกลี่ยอย่างนี้
นะครับ หอมมากเลย
สวัสดีครับพี่เอาเนี้ยอันนี้เกลี่ยทำให้สม่ำเสมอแล้วก็เพื่อให้อะไรให้มันระบายใช่ไหม
ครับระบายความร้อนความชื้นออก
ความร้อนอ๋อ
เราจะเข็นออกไปตากแดด
ตากกี่วัน นี่ครับ
ตากแห้งๆอะครับ
แห้ง
อีแดง
ประมาณแดด
ถ้าแดดดี
ครับประมาณวัน
ก็ไม่กี่วันแต่ถ้าแดดดีถ้าแดดไม่ดีก็หลายวัน
ครับ
หรือถ้าไม่มีแดดก็ เตาอบใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ เรามีวิธีการแก้ไขปัญหาอุปสรรค
โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่
จากสภาพแวดล้อม
แล้วก็นี่ฮะหลังจากนั้นก็เราก็เข็นมาตรงนี้เลยเข็นมานะครับเข็นมาเสร็จแล้วก็ จะอยู่ตรงนี้ ลานตากข้าว
ตาก เราใช้พลังงานจากธรรมชาติก็คือ
พลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงเลย
พระอาทิตย์โดยตรงเลยนะครับ มันก็จะหลังจากที่มีความชื้นไอออกนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อตากไปนะครับ จะแห้งนะครับแห้งอย่างนี้เมื่อสักครู่
เมื่อกี้เราดูตรงนั้นเสร็จนะเราเห็นข้าวเป็นแยกๆมันก็ยังมีแยกอยู่แต่ในข้าวแห้ง
เมื่อกี้ยัง ชื้นๆมีฮะ ครับพอแล้วเราลองแกะดูนะครับผมบอกว่ายังจะมีจมูกข้าวอยู่นะครับ หลังจากที่แช่
มีไหมฮะมีไหมนี่ฮะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่ไงจมูกข้าว
นี่นะครับ
อันนี้จมูกผม <laughs> ครับอันนี้
แสดงว่าข้าวเนี่ยหายใจได้
หายใจได้ครับ
เพราะว่ามีจมูกข้าว
มีจมูกข้าวโอเค
<laughs> โอเคครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปที่ตลาดสุขใจครับ